เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับถูกประพฤติ
แม้จะมีการรณรงค์เพื่อความไม่ประมาทในการขับขี่มากเพียงใด ก็ดูเหมือนว่า
ไม่ขับ
สถิติของการเกิดอุบัติเหตุกลับเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นกัน
ปลอดอุบัติเหตุ เทศกาลสงกรานต์ปี 2551
สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ดำเนินการในทุกวิถีทาง ทั้งในการทำสื่อประชาสัมพันธ์ และให้การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยมุ่งหวังที่จะลดอัตราความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ
มาตรการต่างๆที่ทำให้เกิดการรณรงค์ต้องมีการเฝ้าระวัง
แต่ดูเหมือนว่าสถิติของการเกิดอุบัติเหตุยังคงมีจำนวนมาก โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์ 7 วันอันตราย พบว่าอุบัติเหตุจราจรเกิดขึ้นสูงสุดในวันที่ 13 เมษายน จากสถิติของปีที่ผ่านมา มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรวม 4,274 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 361 คน และมีผู้บาดเจ็บถึง 4,805 คน
นโยบายของเราเนี่ยมุ่งหวังที่จะให้พื้นที่เป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะมีการแก้ไขปัญหาซึ่งมีอยู่เดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาต่างๆนั้นมันอยู่ในพื้นที่ระดับชุมชน โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ประเพณีดังกล่าวนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ คือนโยบายหลักของเราคืออยากให้พื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอบต.เทศบาลอบจ.นี่แหละเป็นผู้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความปลอดภัยในระดับพื้นที่ให้มากที่สุด
ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่นั้นมาจากการเมาสุรา การขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนด การขับรถตัดหน้ากระชั้นชิด และการไม่สวมหมวกนิรภัย โดยมีรถจักรยานยนต์ทำสถิติการเกิดอุบัติเหตุสูงสุด
จังหวัดที่มีอัตราเสี่ยง ถ้าพูดในภาพรวมแล้วเนี่ย จังหวัดไหนที่เป็นปลายทางที่มีการเดินทางไปเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเชียงใหม่ก็ดีเชียงรายก็ดีขอนแก่นอุดรอย่างเงี้ยนะถ้าสายใต้ก็อย่างสงขลาก็จะเป็นประเด็นหลักๆที่ทำให้มีการเดินทางไปมาเนี่ยเยอะมากขณะเดียวกันเนี่ยจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักๆก็จะเป็นกลุ่มที่มีคนเดินทางไปมากที่สุดนั้นเมื่อมีคนหนาแน่นตรงนั้นเนี่ย ความที่มีจำนวนรถมากขึ้นมีคนมากขึ้นก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะนั้นต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะอย่างที่ผ่านมาเราพบว่าอย่างขอนแก่นเชียงใหม่เชียงรายนี่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูงครับ
ดังนั้นเพื่อให้การเดินทางของเราปลอดภัยและลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุผู้ขับขี่และผู้ใช้รถใช้ถนนจึงควรตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งพักผ่อนให้เพียงพอเมื่อต้องขับขี่รถทางไกลการเคารพกฎจราจรขับรถด้วยความไม่ประมาทและที่สำคัญควรงดของมึนเมาและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ก็อยากจะเชิญชวนให้ท้องถิ่นชุมชนทั่วประเทศนะฮะให้ความสำคัญกับกิจกรรมในการทำสงกรานต์ทำยังไงให้ประเพณีไทยมีความปลอดภัยแล้วเรียกเอาความเชื่อมั่นของการมีชีวิตที่ปลอดภัยคืนมาโดยการจัดกิจกรรมประเพณีที่มันส่งเสริมให้ครอบครัวได้มีโอกาสพบปะกันเพราะฉะนั้นเราจะใช้โอกาสของสงกรานต์นี้ได้ไหมในการที่จะร่วมกันเอาประเพณีไทยคืนมาให้ปลอดภัยนะฮะตั้งหน้าตั้งตากลับไปหาพ่อหาแม่โดยการเอากิจกรรมประเพณีการไปรดน้ำดำหัวเคารพสักการะผู้ใหญ่ไปวัดนะฮะที่เราเคารพศรัทธาเนี่ยไปทำกิจกรรมทางศาสนาให้เหมาะที่สุดแล้วก็ให้ปลอดภัยที่สุดครับ
แม้จะมีหน่วยงานหรือโครงการต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนและรณรงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกในการขับขี่ปลอดภัยก็ตามหากเราผู้ขับขี่และผู้ใช้รถใช้ถนนยังคงใช้ชีวิตอย่างประมาทและขาดจิตสำนึกที่ดีแล้วการเกิดอุบัติเหตุก็คงจะเกิดขึ้นซ้ำซากจนกลายเป็นความคุ้นชินที่อาจเกิดขึ้นกับคุณหรือใครไม่วันใดก็วันหนึ่งหรือเราจะปล่อยให้สงกรานต์เทศกาลแห่งความสุขกลายเป็นเทศกาลแห่งความสูญเสียเช่นนี้ต่อไป